สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมทางช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง หรือช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะ เอ็มมิก้าขออนุญาตนะคะนำทุกท่านมาพบกับ แคปออโต้นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นแคปออโต้นะคะ จำหน่ายราคา แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับ สีเงินดำเทา นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก หมื่น นะคะ จำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะให้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ และก็ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เอมิก้าตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ไม่เปลี่ยนแม็กไม่เปลี่ยนยางนะ เดิมๆ เพิ่มเติมแค่สเกิร์ตรอบคัน นะคะ เพิ่มเติมแค่สเกิร์ตรอบคันสติ๊กเกอร์นะคะ แล้วก็ roll bar เหล็ก ซุ้มล้อ อ่านะคะ การสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็คือตัวกันชนตัวนี้นั่นเอง นี่ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ที่เรามีการติดตั้งเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ชุดครอบครอบตัวสี่ ครอบกระจัง โลโก้ Triton Sport ดูหล่อมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเน้นใช้งานเดิมๆ ไม่เปลี่ยนแม็ก ไม่เปลี่ยนยาง รุ่นนี้ให้แม็กขอบ สิบแปด มาอยู่แล้วนะคะ อ่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะให้ในส่วนของตัวแม็กขอบ สิบแปด มาอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวแม็กและก็ยางนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นะคะ เอ่อ ให้ยางเป็นซีรีส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเอมิก้าตกแต่งอะไรบ้าง โอเคค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ เอมิก้าได้ตกแต่งในส่วนของตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ลายนี้ลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็อยากได้เป็นลายนี้เลยนะคะ ซึ่งติดเข้ากับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางก็ได้นะคะสำหรับสไตล์ที่เน้นใช้งาน แม็กเดิมยางเดิมดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้นะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวตัว roll bar เหล็กนะคะ ให้กับลูกค้า เอ่อ ตัว roll bar ตรงนี้นะคะ ถ้าเน้นใช้งานนะคะ แนะนำให้ใส่เป็นตัวเหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันเลยนะคะ ขนของขนของนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า เอ่อ วัสดุจะเสียหายนะคะ สำหรับตัว roll bar ตัวนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอมิก้าก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของตัวรถ Mitsubishi ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถโทรสอบถามเอมิก้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ นะคะ เดี๋ยวเอมิก้าจัดโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ จัดแคมเปญดีๆให้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดมีรถเก่านะคะ ต้องการมาแลกรถใหม่นะคะ ก็โทรหาเอมิก้าได้เลยนะคะ ลองเช็คราคาดูนะคะ สามารถทำ turn ได้ไหมนะคะ หรือว่าตีเป็นเงินดาวน์ไปเลยก็ได้นะคะ รถ turn รถไม่ใช้เงินเอมิก้าก็ทำให้ได้ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ แล้วก็ฝาก Subscribe เอ็มมิก้าเรซซิ่ง กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ